ครับผม
รอสักครู่ครับผม
ได้
อ่า
พอไหม โอเค เอานะคะ นะพอลูกขาวเป็นไงตื่นเต้นไหมอีกไม่กี่นาทีแล้วเรา
ครับ
เป็นไงครับตื่นเต้นไหม
จะได้
ตื่นเต้นไหม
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 ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมาก
<laughs> ใช่มือเย็นเจี๊ยบเลยเนี่ย
ๆอืม
นอนหลับไหมเมื่อคืนหลับไหม
ฮะ เมื่อคืนเนอนไม่ค่อยหลับ
ผมนอนไม่ค่อยหลับเลยอ่ะ ก็จะหลับแบบตี 2ได้ผมอ่ะ
เออใช่
กังวลเหรอคะกังวลกับโชว์
มันเหมือนมันซ้อมอยู่นิ่งไม่ได้เลยผมก็ซ้อมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
กลัวลืมกลัวลืมใช่ใช่
อ่าแล้วพี่บุ๊ค
เหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนแบบ เราก็ซ้อมกันมาดีแล้วแหละแต่ว่า
อืม
พอใกล้ถึงวันจริงๆแล้วมันแบบกลายเป็นเฮ้ยไอ้ตรงนี้ถูกปะวะหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า เออ ใช่
blocking อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ก็พยายามคิดทำไปเลยอะไรเงี้ยใช่จะได้ไม่ลืม
ใช่ อืม
แล้วความพิเศษในวันนี้อ่ะแฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้างเพราะว่าวันนี้เราต้องยืนอยู่บนเวทีคู่เดียวนะเออ
อ่า
ใช่ครับ
ความพิเศษนะครับก็ นั่นแหละครับก็เป็น fan meet ครั้งแรกที่เราจัดกันที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็
อืม
เป็นครั้งแรกด้วยที่ฟอสกับบุ๊กได้ขึ้นเวทีแบบเวทีใหญ่
อืม
ครั้งแรกด้วยกันนะครับผมสองคน
อืม
ใช่ก็อย่างที่บอกแหละครับก็จัดที่ประเทศไทยใช่ไหมครับผมเราก็มี prop นู่นนี่นั่นพร้อมกว่าเราไปจัดเมืองต่างๆในใช่ครับ
อืม อืม
ใช่
มีส่วนร่วมอะไรยังไงกันบ้างแบบ
ก็มีเล่นกงเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยแหละครับใช่
create
ใช่ครับก็ความพิเศษก็จะได้เห็นโชว์ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับเพราะว่าบุ๊กเนี่ยเขาแบบคิดโชว์เองเลยนะเขาแบบผมแอบดูมาแล้วผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็ไม่ได้คิดว่าจะเห็นเขาในมุมนี้
อืม ใช่ อืม ใช่ อืม
ซึ่งเดี๋ยวแฟนคลับทุกคนก็จะได้เห็นพี่ๆทุกคนจะได้เห็นครับส่วนของผมก็อ่ะมีผมเป็นไงของผมเป็นไง
สุดยอด เดี๋ยวรอดูเลยนะฮะ
อ่ะ
ของฟอนนี่แบบหล่อเท่สุดๆสุดครูมาก
อืม ครับผมแต่มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนแน่นอนครับอย่างที่เราตั้งใจเกริ่นกันมาตั้งนานแล้วว่า
อืม
เราจะดันแฮชแท็กของเราให้ขึ้นไปให้ได้
ฟอสบุ๊กเอลหวาน
ใช่ครับใช่
มันจะหวานแค่ไหนหวานตัดขาเลยไหม
มันจะหวาน
ช่วย
ไอ้นะฮะ
หวานถึงตัดขาเลยไหม
โอ้
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
จริงเหรอ
หวานเลยครับ
หวานเจี๊ยบ
ไม่เชื่อนิดนึงได้ไหมล่ะ
มดถามหา
นิดนึงได้ปะล่ะไม่เชื่อ
ฮะ
ฮะ
นิดนึงได้นิดนึง
ไม่เขาไม่เชื่อครับเอาเพื่อนไปหน่อยไป
แล้วทำไมต้องเป็นผมอ่ะคุณเอาคุณเอาคุณคุณบ้างอ่ะ
เออ
เอาก็ผมตลอดไงก็เลยให้คุณบ้างเออ
อ่า
ไหนไหนดูซิ
มันจะเป็นยังไง
เอา example ก่อน
โอเค
เออ example เ
อ๋
เอ้ยอ่ะข้าง
ออ
อ
ล่างอาจจะไม่เห็น
เออ
รอดูบนเวทีดีกว่า
รอดูเลยทีเออแล้วมีอย่างอื่นที่เราแบบช่วย
อ่าครับผม
create เรื่องอย่างเพลงเองเราเลือกเองทั้งคู่เลย
ใช่ครับเราเลือกเพลงกันทุกเพลงเลยครับแล้วก็ในส่วนของเพลงคู่เราก็เออ
เลือกเอง
เพลงเนี้ยมันน่าจะแบบเหมาะกับพวกเราที่สุดแล้วอะไรเงี้ยก็ทุกเพลงที่เอามาก็มันทำให้เรา
อืม
remind ถึงแบบสิ่งต่างๆที่เราแบบได้เดินทางมาอะไรเงี้ยครับใช่
ใช่
แสดงว่าทำการบ้านกับการเลือกเพลงค่อนข้างหนักเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับใช่
จะร้องเหมือนคู่เมื่อวานไหมคู่เมื่อวานคือเพลงยังไม่เริ่มเลยนะร้องแล้วนะ
เอาเหรอแสดงว่าหมายถึงร้องไห้นะฮะ
ใช่ร้อง
ร้องเพลงก็ต้องร้องสิเพื่อน
เออ
<laughs> ครับ
จะมีไหมจะมีแบบ feel
ก็ตาม feel แล้วกันไม่อยาก
อืม
ไปบอกอุ้ยร้องไห้ยากหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ feel แล้วกันครับแล้วแต่ ใจมันนำพาไปถ้ามันร้องก็ร้องแล้วกันนะแต่ถ้ามันไม่ร้องก็ตลกเลยแล้วกัน
เน้นเน้นทุก
<laughs> ใช่ครับ
เขาเรียกว่าครบรสใช่ไหมสำหรับคู่เรา
ครบรถครับใช่
มี spoil ของแต่ละคนไหมคะว่ามีขิงกันหน่อยได้ไหมว่าของใครจะแบบเป็น part ที่แบบเอาใจแฟนๆที่สุด
โอ้อันนี้ขิงอันนี้ขิงแน่นอนครับ
เอออันนี้ขิงแน่นอนเดี๋ยวรอดูเลยมีโชว์หนึ่ง
อันนี้แบบตั้งใจกูมาเพื่อเท่กว่ามึงเลย
ไม่ <laughs>
<laughs> มันก็มา
เพื่อเออไม่ยอมไม่
กูไม่ยอมมึงหรอกอะไรอย่าง
อัน
ยอม
งี้ใช่
นี้มีแฮชแท็กอะไรนะเมื่อกี้
ไอ้นะครับฟอสบวยหวาน
ฟอสบุ๊กเอวานครับ
โอ้ยหวานแล้วก็เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะมาเพื่อเท่ใช่ไหม
มาเพื่อเท่เลยครับ
มาประเทศครับ
อ๋อ เดี๋ยวรอดูว่าจะคู่
มา
มีครับมีครับมีครับเดี๋ยวไป
คู่
กะฆ่ากะ
ขิงเดี๋ยวไปขิงกันบนเวทีครับ
ฆ่ากันอะไรบนเวทีฮะ
เป็น character พวกเราสองคนอยู่แล้วฮะ
แล้ววันนี้ แล้วถ้าเกิดแฮชแท็กขึ้นอันดับหนึ่งอ่ะเราจะได้เห็น
ดีใจครับ
โอ้ส
เอวหวานแบบผ่านโซเชียลไหม
โอ้
โอ้ส
ว้าว
อ้าวอ้าว อันดับหนึ่งนะอันดับหนึ่งก็ต้องให้แฟนๆหน่อย
<laughs> ครับผม
ได้ครับได้ครับ
มันอาจจะมีคนตัดไปเยอะก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ามันขึ้นหนึ่งจริงผมก็พร้อมนะครับพร้อมสนอง
เออแต่บุ๊กไม่ตอบรับนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
อ่
เออ
ครับผม
า
เออเออมีอะไรอยากบอกแฟนๆไหมเห็นว่า
ครับ
part นี้ที่ใครไม่ได้มาวันนี้แล้วติดธุระก็มี stream
ใช่ครับใครที่ไม่สามารถมาได้ครับยังไงก็เรามีบัตร
อ่าครับ อืม
live stream นะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมใช่
มีอะไรอยากขอบคุณแฟนๆไหมคะ
อืม
ก็ขอบคุณแล้วกันนะครับขอบคุณก่อนอื่นเลยขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยที่มาหาพวกเรานะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ให้การตอบรับที่ดีมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณที่คอย support พวกเราเสมอนะครับผมก็ไปรอดูโชว์พวกเรากันนะครับพวกเราตั้งใจมากๆครับ
อืม ครับผมก็ฟอสก็เหมือนกันก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆนะครับที่ทำให้พวกเราได้มีวันนี้ครับก็ถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีพวกเราฟอสบุ๊คในวันนี้ครับก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับ
love ๆครับ
part คอนเสิร์ตไปแล้ว Only Friends
โอ้โ
นี้ล่ะ
อ่า
ห
เดี๋ยวนะเธอ
มันวันนี้นี่ฮะวันนี้นี่วันนี้วัน EP 7
มันจะเล่าร้อนกว่าที่เราเห็นไหม
โอ้ผมว่า
โอ้
part หลังไปเนี่ยหลังจาก EP 6ไปแล้วเนี่ยเรื่องเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นเจ้มจนแล้วมันก็จะเป็น
อืม อืม
part อีก part หนึ่งที่มิวเนี่ยเขาได้เออ
เป็นมิวทูละเป็นมิวทู
เออเป็นมิวทูเป็นมิวทู
มิวทูเป็น
ใช่ ยังไงครับตัวคุณเนี่ยมิวทูนี่ยังไง
ใช่ ฮะ มิวทูโปเกมอน
<laughs>
เป็นมิวทูแล้วก็คือเป็นมิวที่แบบเหมือนเป็นเวอร์ชั่นที่เขาเจอความเจ็บช้ำมาแล้วอะครับใช่เขาก็ต้อง
อ่า
เออ
เขามีแผลเขามีแผล
ไปดับ เออเขามีแผลใช่แล้วเขาก็ต้องแบบเหมือนพยายามอ่ะก็พยายามจะแก้แค้นแหละครับใช่พยายามจะแบบเออ
อืม
ต้องสั่งสอนแหละอืม
อืม
อ่า
ใช่ก็ไปรอดูกันว่าจะเป็นยังไงแล้วกันครับ
แต่สนุกครับสนุกมากแล้วก็ตัวท็อปนี่ถ้าใครที่ดูไปแล้วก็ท็อปมันก็โบ้แหละ
สนุกครับ อืม
part หลังก็จะเป็น part แบบว่ามิว
เออ
กลับมาเถอะ
เอา
ฉันจะเป็นคนร้ายที่รักเธอแต่
เอา
เธอให้อภัยฉันได้ไหม
รายก็รัก
รายก็รัก
ราย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็รัก
ถ้ามันต้องเชื่อเฉือนกับคู่อื่นๆที่เราเคยแบบ เออ
อ่าใช่มัน
อ่าใช่ใช่ครับ
มีปัญหากันนะ
ก็ตรงนั้นก็เป็นส่วนที่สนุกเลยที่เราชอบกันครับแต่ว่าทุกคนก็รู้แหละแต่ทุกคนอ่ะอาจจะแบบว่าคาดหวังซึ่งผมรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับใช่เพราะว่าเรายังมีซีนไฮไลท์อะไรอีกมากมายที่
อืม อืม เยอะเยอะครับ
รอให้ทุกคนได้ดูกันใช่
ใช่
spoil ได้ไหมคะว่าคืนนี้เราจะได้ พบกับอะไรสำหรับ
โอ้โหพบแบบมิวแบบที่ไม่เคยเห็นครับ
อืม
พบท็อปแบบที่ไม่เคยเห็นแล้วก็ สนุกแน่นอนครับใช่
แต่เอาจริงนะสำหรับบุ๊กอะบุ๊กรู้สึกว่า Only Friends อะ
ครับผม
เรื่องอะเพิ่งเริ่มขึ้นตอน EP 5สำหรับบุ๊กนะ
อืม
ใช่
เออใช่เพราะว่าเหมือน EP 1ถึง EP 4ก็จะเป็นปู
อืม
สำหรับตัวมิวนะครับสำหรับตัวบุ๊กใช่
ครับผม
EP 5เป็นต้นไปนี่คือจะแบบเป็นเรื่องที่แบบเข้มข้นแล้วครับอืม
คือมิวไม่ยอมละ
อืม
ใช่ก็อยาก
แต่บักท็อปมันมาใน EP 1เลยฮะเนื้อเรื่องมันอะ
มีวางมวยกันด้วยเหรอ
ไอ้นะฮะ
นะครับ
มีวางมวยกันด้วยเหรอ
ฮะ
มีวางมวยกันด้วยนี่เห็น teaser ที่มันปล่อยมา
อ๋อวางมวย
อ๋อ
เออ พอถอดแว่นปุ๊บก็มาเลย
โอ้
อืม
เออ ยากไหมยากไหมถ้างั้นพูดถึงฉากนั้นนิดนึงไหมการต่อยเพื่อนลงน้ำเนี่ย
ยังไง อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ อ๋อคือลืม
<laughs> ไม่ผมนึกอยู่ว่าเอ๊ะวางมวยอะไรอ๋อ
เออ วางมวยไงหน้าสระว่ายน้ำไงลูก
อ่า
ที่นีโอใช่ไหมฮะจริงๆ
อ่าอ่า
take อันนั้นน่ะถ่าย take เดียวเลยนะเพราะว่านีโอเปียกได้แค่ครั้งเดียวไง
ครับ ครับผม
อ้าว
ใช่เราก็ถีบเต็มแรงเลยแต่นีโอบอกนีโอน่ารักมากนีโอบอกว่าพี่ นีโอมาอย่างงี้พี่บุ๊ก เอาครั้งเดียวให้ผ่านนะพี่ เอาแบบเน้นๆเลย
แล้ว
อืม
ถีบมาตรงท้องมาเลยท้องผมแข็งแรงอยู่แล้ว
เรามีไหม
อืม
เราก็ยัดแล้วอุ้มพัง
โอเค เออเราทำให้ดูไงเราทำให้ดูโอเคเออ
โอเคโอเค
เออเต็มแรงเลย
นั่นแหละครับ
เป็นไงเขา สมใจเขาไหม
สมใจสมใจสม
ผมชอบมากเลยนีโอเนี่ย
ทำไม
ไอ้บุ๊กถีบใช่ปะ
เออ
มันยกมือด้วย
<laughs> slow slow อ้อ
ยกมือให้ด้วย
อ๋อเล่นให้สมจริงก็คือจริงๆ take นั้นคือ
เออ
take เดียวก่อนเลยใช่ไหมครับ
เออ ใช่
โอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไปลุ้นกันนะว่าคู่ของเราจะจบเป็นแบบไหน
ใช่ครับ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับว่า ท็อปมิวจะเป็นยังไงต่อครับยังไงก็ฝากเชียร์ท็อปด้วยนะครับผม
ครับ
ร้ายก็รักนะฮะ
เห็นว่ามี fan meet อีกใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออ
ที่ไหนนะบุ๊ก
ที่ไหนนะครับ
ที่ไหนนะ ฮะฮะฮะอะไร
ฮ่องกงครับผมครับผม
อ่า อ่ายังไงต่อสิ
มีฮ่องกงนะครับผมก็
มีที่ไหนอีกเวียด
เวียดนามครับผมใช่ครับ
เออ ไม่เราฮอตนะเนี่ยคู่เราฮอตนะเนี่ย
มีที่ไหนนะ
มีที่ไหนอีก
มีไต้หวันด้วยนะครับ
เออ
ครับก็ฝากติดตามพวกเราได้นะครับผมก็ใครอยากรู้ข้อมูลอะไรนะครับก็ GMMTV ครับ
สุดท้ายแล้วฝากถึงแฟนคอนเสิร์ตของคู่ถัดๆไปด้วยว่าส่งต่อความสุขกันต่อไปเลย
อ่ะยังไงสิ
ครับผมก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับผมก็เฟิร์สเข้าตังวันนี้เหมือนกันครับรอบ1
อืม
ทุ่ม
อืม
แล้วก็มีปอนภูวินแล้วก็จุงดังด้วยจุงดังนี่มีความพิเศษด้วยนะก็คือ
ครับผม
ดู Final EP ด้วยกัน
อ่า
ใช่ครับก็ใครยังไม่ซื้อบัตรนะครับก็สามารถซื้อบัตรกันได้อยู่นะครับผมแล้วว่าใครที่ซื้อดูสดไม่ได้ก็ดู live streaming ก็ได้นะครับใช่
อืม
สุดท้ายให้3คำกับคอนเสิร์ตนี้เพราะเมื่อวานเขาก็ให้ไปละมีคู่เราบ้าง3คำกับคอนเสิร์ต
สามคำเหรอ
สุดจะเท่
เออ
เดี๋ยวเจอผม
เอ
เจออีกแล้ว
อะไร
อ
เจอทุกสัมภาษณ์อ่ะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
คิดคำใหม่ไม่ออก
เออโอเค
อ่า
อินเสิร์ตนิดนึงนะลูกนะเดี๋ยวเอาไมค์ออก
ขอบคุณครับ